สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับช่องวิถีชีวิตและเกษตรบ้านๆกันนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่40เลยนะครับ ในการเลี้ยงกบในกระชังบกของผมนะครับ นะครับวันนี้ก็พาไปเล่ กบวันที่40นะครับ ว่าการเจริญเติบโตมันนะครับจะขนาดไหนเลยครับกบ <coughs> ตอนนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่าเชื้อในบ่อกบนะครับแล้วกับ ได้ด้วยดังทับทิมนะครับในลงตุกบ่อแล้วครับปล่อยน้ำเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังฉีดลายนะครับ ฉีดลาย น้ำนะครับ ที่เสียออกไปนะครับ อะไรนะครับ พอคัดแล้วก็ พอคัดออกมันจะ สวยงามเลยนะครับอะไรอยู่ไม่น่าจนเกินไปนะครับ อยู่พอดีพอดีของพื้นที่นะครับ ครับวันนี้ก็ถ้ามาโตขึ้นคลันไม้กาแกนได้นะครับนี่นะครับเลว่าก็ แข็งแรงดีนะครับมาตาโดดปนี้แปลว่าแข็งแรง
2 วัน
ใช้ได้เลยนะครับ
ลงบ่อยๆ
นี่ก็ ทำการใต้เลยนะครับ นี่คือบ่อคัดนะครับคัดแยกกบที่กบกันนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ
32 วัน
พอตัวที่ครบแล้วพอเลสมบูรณ์แล้วเราก็เอาก้าวไปเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับได้อนุบาลตัวอื่นแล้วตัวที่ครบมันก็ ดอนนะครับดอน
ไปโน่กลัวเลย
อันนี้นะครับก็ อยู่สงบนะครับพอได้น้ำกบชอบเหลือเกินนะครับอันนี้ก็
นี่โบเยตีบาดเจ็บนะครับ
บ่อกัดสำหรับ บ่อตัวใหญ่นะครับบ่อตัวใหญ่ผมก็ซื้อมา300กว่าตัวนะครับเอามาลงไว้เลยนะครับเพื่อเปรียบเทียบกับตัว2 บาทนะครับ อันนี้ซื้อตัว3 บาทมานะครับ นี่ก็ ฉีดลายไปเรื่อยๆนะครับ ลายเม็ดทุกบ่อนะครับพอเสร็จแล้วก็หายอาหารนะครับ <coughs> การให้อาหารก็เหมือนเดิมนะครับเราต้องให้ตัวตึงให้มันกินอิ่มเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราให้กินไม่อิ่ม กบพวกนี้มันก็จะคบกันนะครับ มันจะคบ บางทีนะครับตาหลายลายอิดนะครับเอ็นตีนเปื่อนเป็นอาหารนะครับคบติดนะครับพอคบติดเจ็ด ตัวที่ตัวคบมันกับจะถูกรุมนะครับอันนี้คือพฤติกรรมของกบนะครับ จะถูกรุมกบนะครับจากหลายๆตัวนะครับแล้วก็ตายในที่สุดนะครับ แต่ถ้าเรามาทันนะครับ เราก็มีบ่อแยกไว้แล้วเราก็ คัดแยกไอ้ไว้นะครับ เพราะว่าตามคัดแยกไม่ ไปห้ามมันไม่ทันนี่คือมันตายแน่นะครับ เรียบร้อยแน่เพราะว่ามันรุมมันไล่ตัวนะครับกบ นี่กับไม้อ่อนเลยกับโดดกัน รัวปลาปัวปลาดีนะครับโอ้โหเลยตา นี่ก็บอกกบสมบูรณ์นะครับกบสมบูรณ์ก็ต้อง โดดปันนี้นะครับมันได้โชว์ความแข็งแรงมันไม่มีโรคไม่มีภัยไรนะครับ ที่สำคัญที่ไม่มีโรคเลยนะครับก็เกิดจากการที่ว่าเราปล่อยน้ำทุกวันนะครับ ฆ่าเชื้อ ประจำนะครับคืออาทิตย์ละครั้งนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับแต่ถ้าฝนตกนะครับฝนตกถ้าเราเลี้ยงแบบ กลางแต่ซาเล่นไม่มีหลังคานะครับ เราก็ต้องหาอะไรมาปิดนะครับเพราะว่าฝนนะครับเป็นตัวนำเชื้อโรค กันนะครับทำให้กบ เสียชีวิตได้นะครับ อันนี้ก็หายไปเรื่อยๆนะครับหายเวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมานะครับจนว่ามัน หยุดกินนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เปิดเป็น11บ่อนะครับ11บ่อ จาก6บ่อนะครับ พอแยกมาตั้งเป็น11นะครับกัดแน่นทุกๆบ่อเลยนะครับนะครับถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากทุกคนนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ